สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับชิเนตากันอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Talesrunner นั่นเอง และแล้วก็มีด่านใหม่มาแล้วนะ นี่อย่างที่เห็นตรงหน้านี้เลย แล้วก็จะมีอะไรนอกจากด่านใหม่อีกก็เรามาดูกันทีละอย่างเลยกันนะ ก็ก่อนอื่นเราจะรับของก่อน แล้วก็จะไปดูส่วนของตรงอื่นบ้างนะ ว่าจะมีอะไร ก็ รับของมาแล้ว แล้วก็ชุดที่ใส่อยู่นี้ก็เป็นชุด วันสงกรานต์นั่นเองนะ ก็อันนี้ยังเป็นชุดสงกรานต์เมื่อปีที่แล้วนะ <laughs> ก็มารับในปีนี้ซะงั้นเลย แต่ในปีนี้ก็ในวันสงกรานต์ก็เขาจะเปลี่ยนจาก รับของเป็นเก็บสะสมแทนนะ <laughs> ให้เก็บสะสม คูปองกิจกรรมสงกรานต์นะ หยดน้ำน่ะ ก็ไปเล่นด่านอะไรก็ได้ แล้วก็มาแลกกัน ซึ่งก็มันก็ไม่ได้ค่อยต่างกันอะไรกันเท่าไหร่นะ <laughs> ก็แค่เราจะแลกกี่วันกัน 1 วันหรือว่าแลก30 วันอะไรอย่างนี้นะ ก็ที่ฟาร์มก็มีแล้วนะ เดี๋ยวไปดูฟาร์มบ้าง นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ปราสาท <laughs> อันนี้ลงทุนสร้างมากเลย เพราะว่าปกติตรงนี้มันจะเป็นฟาร์มใช่ไหม <laughs> แล้วมันไม่มีที่วางแล้วอะ เราก็เลยมาวางตรงนี้แทนเลยอะนะ กระต่ายน้อยวิ่งตามมาเร็ว <laughs> ตีอะไรเอาเองอะ อ๋อ มี quest ด้วยนะ มันให้ทำฟาร์มด้วยแหละ แล้วก็ให้ใช้บนน้ำอะไรไม่รู้ แต่เราขี้เกียจทำแหละ <laughs> ส่วนมากไม่ได้ทำฟรีหรอก โอ้ ลืมเลี้ยงชูเลยอะนะ รับของขวัญ แค่ไหนนะ แล้วก็ส่วนของร้านค้าก็จะเป็น ชุดวันสงกรานต์นะ แล้วก็แค่นี้แหละ <laughs> ไม่น่ามีอะไรใหม่ ก็มีกล่องด้วยนะ แต่ว่า กล่องมันเป็นของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้ง ก็ชุดก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ ลองให้คนอื่นใส่ ตัวกินนารีใส่แล้วเหมาะมากเลยนะคะ <laughs> ใส่แล้วมันเหมาะกับตัวอื่นเยอะเลย เพราะว่ามันก็มีท่ารำอะไรของมันไม่รู้อะ เนี่ย อย่างนี้นะ เป็นตัวละครที่ <laughs> ตัวละครหญิงที่แรงเยอะที่สุดเลย ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเธอเป็นเธอหรือเปล่า <laughs> ดูแรงสิ ต่างจากคนผู้หญิงคนอื่นเยอะเลยอะ ดีดียังเทียบไม่เท่าเลยอะ แล้วก็มีส่วนของตราก็จะเป็นกิจกรรมนะ นี่ไง เจ้าชายแห่งท้องทะเลนะ ให้เล่นด่านนี้นะ 10 ครั้งขึ้นไปก็จะได้ตรานั้น ซึ่งมันก็ บวก <laughs> ต้องมาดูไง อ๋อ บวก TIEP 5% มันไม่ค่อยเยอะเลยนะ <laughs> แต่ก็ช่างอะ แล้วก็ สวนสาธารณะ มีของอะไรใหม่บ้างมาดูกัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงตัวอะไร อ๋อ อะไรเนี่ย โหนี่ <laughs> ตอนเช้าเนี่ย วู้วุ่งทะยานไปเลยแล้วก็นี่ของมาใหม่นี่ตู้ราศีใหม่นะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เหมือนตัวละครในเกมหรือว่าการ์ตูนอะไรสักอย่าง <laughs> เป็นซีอุสเหรอ โพซิอุสเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อท่านโพซิอุส อ๋อแล้วก็ของ ของหมุนไข่อะไรพันปีของมัน ทะเลสาบไร้นาม <laughs> เกมโกดมาไง เขาไม่ได้ใช่ โอ้ตรงนี้ไม่มีคนเลยอะ แล้วก็ตู้ ไข่ปาร์ตี้ธงอะ ก็ใช้เหรียญเปียโลนะ ก็อันนี้มันเป็นตู้หมุนไข่เปียโลอะ ก็เอาเหรียญมาแลกกัน เหรียญก็ต้องแบบ เก็บมากันเยอะๆแล้วก็ ที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นสงกรานต์เนี่ยเย็นสบายสดชื่นดีจังเลยตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าปลดล็อกมินิเกมน่าจะเป็นประตูของด่านทั้งหมดที่มีในการอัปเดตครั้งนี้นะ <laughs> อาจจะเป็นครั้งหน้าด้วย เพราะว่ามันยังไม่ครบเลยเปิดไม่ครบเลยมันมีแค่ นี้อยู่ แล้วก็นี่ที่มันเปิดใหม่ เดี๋ยวดูสิ อ้าวการ์ตูนก็ไม่ได้ อ๋อ แล้วก็ไปลองเล่นกันเลยแล้วกันนะ <laughs> มัวแต่พูดเสียเวลาจัง แต่ว่าตอนนี้ยังมีคนเล่นกันอยู่เลย โอ้นี่ไง เราก็เล่นเลยแล้วกันนะ <laughs> เสียเวลามากพอโอ้ เล่นกับคนอื่น ก็ด่านนี้ก็เป็นด่านที่มาใหม่ของเกาหลีเหมือนกันนะแต่ว่าเขามาก่อนเราเราได้มาช้า
ข้าจะต้องไม่ร้องไห้
อะไรอ่ะสู้งงคุณไปเลยอ่ะ มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเปลี่ยนด่านได้ปะไม่เอาเอาด่านนี้แหละ
โอ้ยขำจริงๆเลย
เล่นสักทีสิ กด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 
โอ้
เอา
ยขำไส้บิดแล้ว
<coughs> มาเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะและเนื้อทั้งหลายที่ใต้ท้องทะเลเกิดความวุ่นวายอีกแล้วนะ มันทำให้เจ้าหญิงเงือกคนรักของฉันเกิดปัญหาขึ้นมา แม่มดผู้น่ารักก็เกิดปัญหาเหมือนกันไม่สิท้องทะเลเกิดความวุ่นวายเพราะเรื่องนั้น ถ้าทุกคนช่วยกันแก้ไขเรื่องนี้ฉันก็จะได้ คงดีไม่น้อยเลยละ อ๋อ เจ้าชายตามหาราชินีป่ะเนี่ย มาเลย เราลงสู่ใต้ท้องทะเล มาแล้วครับ แม่มดบอกว่าจะฟังคำขอของฉันเอ้ยเอ้ยเอ้ยลืมดูทางมัวแต่อ่าน เอ้ยช้าเลย ตอนนี้ที่2แต่อีกเดี๋ยวไม่นานเราก็จะโดนแซงอ๋อแล้วก็ สังเกตไหมว่าจะมีตรง หัวเรา มันเป็นฟองอากาศอะไรสักอย่าง อุ้ย ก็ เหมือนในการ์ตูนเลย ค่ะ โอ้จุ๊จุ๊ ผจญภัยในดินแดน มหาสมุทรตัวอะไรเนี่ยผ่านทางไม่รู้จักโอ้โห อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยโอ้ยอย่างนี้มันก็ อู้ลำบากฉันสิอู้ตัวแซงเลย อู้ มันคืออะไร ลบไปไอตัวอะไรเนี่ยปลาหมึกหน้าโง่เหรอ ปลาหมึกหน้าเอ๋อ มาแล้วอ่านไม่ทันเลยเป็นเรื่องชั่วร้ายมากขโมยลูกแก้วนี่ <laughs> ผิดคนละเสียงอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห มีงี้แหละ ไปเลยวู้สไลเดอร์ แล้วนี่คือมิติ อะไรเนี่ยโอ้ นี่มันมิติข้างห่วงข้ามเวลาป่ะเนี่ยแต่มันดูเหมือนสวนสยามเลยนะทะเลกรุงเทพ สวนสนุกเอ้ยเอ้ย โอ้เข้ามาแล้ว5 4 3 2 1ไม่ทันดิ อีกหนึ่ง ฉันใช้อยู่ตรงหน้าทำไมถึงไม่เข้า ตกลงไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรมาสู้พลังของผมได้เลย
เก่งมากจ้ะปิกโบ ก็ถือว่าเป็นด่านที่ <laughs> สนุกดี แต่ว่าบางทีมันก็ <laughs> แบบว่าพลิกเกมกลับกลายเป็นว่าคนอื่นชนะแทนตอนนั้น คนอื่นแซง ง่ายๆใครจะไปยอมหรอ ในระหว่างรอนะแล้วก็มาดู collection item กันก่อนเลยดีกว่านะก็มี เห็นว่ามีชุดใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าไหนอะ อยู่ใกล้ๆ อ้าวไม่ทันแล้ว <laughs> เจ้าชายนี่หน้าตาเหมือนใครอะคุ้นๆไหม <laughs> นะมาแล้ว ลงสู่ท้องทะเลครั้งหนึ่งพูดจะผิดจะ เหยียบหัวเลย โอ้ ตอนนี้ครับอ๋อตัวอะไรครับตามมา นางเงือก อ้าวตกอีกแล้วอ้าวฟองทอง นะโอ๊ยโอ๊ย ชนเฉย เกาะไม่ทำงานทำไมกัน ต้องหลบไอ้พวกนี้อีก อย่าโดนไปละโอ๊ย โดนเด้ง มาแล้ว รอด้วย อย่าเพิ่งวิ่งเร็วกันสิ ไอ้คราวแรกได้ที่หนึ่งตอนนี้ได้อะไรเนี่ยโอ้ย โหหน้าอย่างกับผีเฮ้ยลงไปขวางทางจุงตรงเนี้ย เรามาพลาดเพราะตรงนี้แล้วก็ อย่าพลาดอีกเลยจะไม่พลาดอีกครั้งที่สอง อันนี้ที่สามอยู่ โอ้ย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  อีปลาหมึกหน้าต้องขวางไปดิ ขวางทางมากเลย อ้าวกระโดดมาจากไหนจ๊ะ ลอยไปจากท้องฟ้าอุ้ยไม่ต่อเนื่องเลยอะ สงสัยต้องไปฝึกเล่นแล้ว ด่านนี้ไม่มีให้ฝึกเนี่ย มาแล้วมิติสวนสยามทะเลกรุงเทพโหเห็นทั้งหมดเลย การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ตรงไหน บินแล้วนะ อ๋อเกาะพาด้าปะเนี่ยไม่ใช่ละ อู้ มีคนเรียกตรงนี้หมดเลยเรียกตามเจ้าหญิงและแม่มดฉันไม่รู้ ไม่บอกว่าอะไรเลยเฉยเฉพาะที่หนึ่งเท่านั้นโอ้โหขี้งงมากเลย ง้อได้ที่สามหรือเปล่าหรือได้ที่สี่เนี่ย ได้ที่สี่เฉย บ้าคืออะไรเนี่ย
นอนก่อนนะ ถึงเส้นชัยแล้วปลุกด้วย
ชุดซามูไรนี่นะ โอเคด่านใหม่ก็ประมาณนี้นะแล้วก็อีกส่วน ด่าน มินิเกมก็มีลูกตุ้มมหาภัยนะมาใหม่นะ แต่ จะเล่นหรือเปล่ามีก็ <laughs> ยังไงอยู่เพราะว่า มันเล่นกับคนอื่นอ่ะอาจจะอันนี้ก็ได้ ไหนลอง หน่อยดีไหม <laughs> ลองก็ได้ เพื่อเป็นการรีวิวให้ดูนะว่าด่านใหม่เป็นไง <laughs> ที่จริงก็จะเล่นกับ TSN มาไลน์ PK เนี่ย มันมาแค่นี้อะนะ เกมที่จะแนะนำครั้งนี้ชื่อว่าลูกตุ่มมหา นาฬิกามหาภัยตั้งชื่อมันแบบนี่นะเป็นเกมที่ต้องหลบตุ้มตุ้มโห หลบอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ใช่นินจานะเป็นซามูไรอะไร เองนี่ คิด อะไรอยู่เนี่ย โหมาแล้วจ้าโอ้โหต้องหลบให้หมดเหรอเนี่ย เริ่มได้เอาวิ่งไปไหนก็ไม่ได้อุ้ยอุ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเฮ้ยแพ้เลยเหรอ โหดมากเกมซาดิส อู้อู้อู้ ต้องวิ่งตลอดเวลาใช่ไหมเนี่ย โอ้โหอุ๊ย มันไม่ทันอะ
พวกนายทำไมวิ่ง
ทำไมนายวิ่งกันเก่งเนี่ยโอ้โหใครมีหลบทันเจอ ไม่มีโอกาสที่จะได้หลบเลย นะแล้วก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆต้องวิ่งตลอดเลยอะ โอ้โหมาเจอ
ความผิดพลาดของ
อ๋อ เฮ้ยอะไรอะอัตเลโอ้โหไม่เอาหรอกจ้ะไม่เอา
ฉันก่อนแต่ฉันก็แพ้ไปซะละ
โอ้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอโอ้ ง่ายจริงๆเลย อีเวโร่มันบอกว่าง่ายอันนี้มันง่ายมากเลยง่ายจริงๆ โอ้โหไม่ได้เลย นะขอบคุณมาก <laughs> ไปแล้วส่วนร้านค้าแลกเปลี่ยนนะก็ จะมีพวก อันนี้มันของเก่า <laughs> ของใหม่ปาร์ตี้เปียโร ก็จะเป็น ของที่มันที่มีอยู่ใน Anubis นะแล้วก็ พวก อะไรอะ พวกกล่องอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่แน่ใจแต่แล้วก็ชุดพวกนี้ก็อันนี้ไม่รู้ว่ารีวิวไปก่อนหน้านี้ยังก็น่าจะมีมาใหม่นะ น่าจะเป็นอันมาใหม่ <laughs> ก็ชุดก็น่ารักดีนะ มันเหมือนจะชุดตัวตลกอ่ะ อ๋อแล้วก็พวกนี้ก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละนี่ตัวนี้น่ารักมากเลย เฮ้ของเยอะใช้ได้เลย มีอะไรให้เล่นเยอะเลย <laughs> สมไอเทม ไม่มี สมไอเทมขาดทุนแล้วเนี่ย โอเคค่ะสำหรับด่านใหม่ก็มีประมาณนี้ <laughs> ก็มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ ก็ด่านก็สนุกดีนะสนุกคืออะไร <laughs> พูดไม่ชัดเลย ก็ Talesrunner ถ้ามันมีอัปเดตมาใหม่อีกก็จะเล่นให้ดูอีกรอบนึงนะให้ดูแบบเรื่อยๆอ่ะ <laughs> จนกว่ามันจะไม่มีอะไรให้เล่นอีกแล้วก็ live stream อย่างที่บอกนะ ก็ <laughs> สำหรับคนที่ไม่รู้นะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย